สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับช่องภูริ and Fun Family กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น Roblox อีกเช่นเคยยูฮู ซึ่งในครั้งนี้นะครับเราจะมาเล่น map map บาร์บี้นะครับ โอเค น่าจะสนุกแค่ไหน หรือจะมันแค่ไหน เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ ไปไปดูกันเลยยูฮู เกินไป โอเคครับทุกคน โอเค เราอะมาแล้วนะครับ เอาทำไมตัวเราขยับไม่ได้อะโอเค เราจะเข้าไปในบ้าน เอาบาร์บี้ อ๋อ บาร์บี้ตัวจริงกักขัง อันนี้คือเฮลิคอปเตอร์แล้วจะทำไมอะเราไปไม่ออก เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เราทำไมไม่เหยียบสีแดงลงไปเลยอ่ะ อ๋อ เหยียบแล้วตาย ดู ผมก็ตายเนี่ย เหยียบสีแดง หาทางหนีออกจากที่นี่ดีกว่า ก่อนที่จะมีอะไรเกิดขึ้น ป่านนี้พ่อกับแม่คงเป็นห่วงเราแน่นอนเลย ผมไม่น่าไปบ้านแฟนเลยอะ ดูดิผมต้องมาเจออุปสรรคแบบนี้อะ โอเคครับทุกคนเราไปกันต่อดีกว่า ตึ๊ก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  โอเค เราผ่านมาได้แล้วนะครับ นี่มันปุ่มอะไรอะ ไหนลองกดดูสิครับทุกคน โอ้ ปุ่มสะพายเหรอ รอให้มันขึ้นมาก่อน เฮ้ยน้องน้องสะพายอะขึ้นช้าดิ พี่รออยู่นะ โอเคครับทุกคน เรามาปีนตรงนี้กันดีกว่า เฮ้ย เราไม่ใช่ลิงนะเฟ้ยที่จะมาปีน แต่ยังไงเราต้อง มีทางออกจากที่นี่ นี่ให้ได้นะ โอ้โห ทำไมผมตายอ่ะ ทุกคน โอ้โห ทุกคน เกือบจะได้อยู่แล้วอะครับทุกคน ให้กำลังใจลิหน่อยสิ โอ้โห ขามันไม่ถึง รู้งี้กินนมเยอะๆก็ดี เอ้าหายไปไหนแล้ว โอเค รอก่อน รอก่อน ฮึบ โอเค ในที่สุดก็ผ่านแล้วครับทุกคน กว่าจะผ่านมาได้ ไม่ใช่ง่ายๆนะ โอเค เราไปต่อกันดีกว่า ออก ทำไมผมตายอ่ะ อ๋อ เพราะเราไม่ตั้งใจเล่นไงล่ะ ถึงต้องตายอ่ะ ทำไมผม โอ้ย ผม ผมก็กดกระโดดแล้วนะ ทำไมมันไม่กระโดดให้เรา ทำไม ทำไมในเกมชอบโกงเราตลอด นะ นี่ที่นอนของบาร์บี้ลุง โอ้ อันนี้ไม่ใช่ที่นอนจริงเด้อ อันนี้มันเป็นของปลอม โอเคมา เราจะต้องกดปุ่มนะครับ โอเค รีบมารับเราแล้วขึ้นไปข้างบน เฮ้ย บาร์บี้ อ๋อ เข้าใจแล้ว บาร์บี้น่ากลัวมากเลยอะทุกคน จากนั้นกดปุ่ม โห ใคร ใครมาระเบิดอันนี้เนี่ย ขึ้นไปข้างบนปุ๊บ เรารอดจากบาร์บี้แล้วนะครับทุกคน น่ากลัวมากเลยอ่ะ เขาบอก บอกว่าอะไร what อ่า ผมอ่านอังกฤษไม่ออกอ่ะ เพราะผมเป็นคนไทยไม่ใช่อัง ไม่ใช่สหราชอาณาจักร โอเค แล้วไม่ใช่เวลามาพูดมากทำเพลงนะ เราจะต้องหาทางหนีออกจากที่นี่ให้ได้ มาเอากระเป๋าของบาร์บี้ เอากระเป๋าบาร์บี้ โอ้ย เราพูดแต่กระเป๋าบาร์บี้อยู่นั่นแหละ ดูดิตาย เราโทษตัวเองดีกว่า โอเค ผ่านมาได้แล้วนะครับ แล้วกระโดด รอดแล้ว อ๋อ เราต้องหลบไอ้นี่ เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว เฮ้ยน้องหยุดได้แล้ว โอเคเรารอดมาได้แล้วนะครับทุกคน ตรงนั้นอะบรรยากาศวังเวง ขึ้นลิฟต์ไปเลยลิฟต์จ๋าไปส่งหน่อยจ้า ได้ครับ เอาทำไมลิฟต์พูดได้อะ โอ้โห เปิดได้ไงอะ อ๋อ อ๋อ เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว โอ้โห ต้องหลบอันนี้มันเหรอ โอ้โห ตายอีกแล้วอ่ะ ไปฝั่งนี้ดีกว่า แถมได้กระเป๋าด้วย โอ้โห โอ้โห ตายอีกแล้ว ไม่น่าไปเอากระเป๋าตรงนั้นเลย ปึ๊บ เฮ้ย ทำไมเขาแต่งตัวเหมือนดาบพิฆาตอสูรน่ะ เฮ้ย หลบหลบหลบ เฮ้ย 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 ตายอีกแล้วอ่ะทุกคน ผมตายบ่อยมาก ด่านเนี้ย โอ้โห ไม่เกรงใจใครเลยนะ เจ้าหุ่นบาร์บี้ โอ๊ย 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 ตายอีกแล้ว เจ้าบาร์บี้ หยุด หยุดคอยได้แล้ว หยุดจับคอยได้แล้ว โอ๊ย รีบขึ้นบันไดดีกว่า ไหน ไหน ไหนก็รอดแล้วครับทุกคน เขาบอกว่า ว่าอะไรอ่ะ ผมแปลอังกฤษไม่ออก กดตรงนี้ แล้วมันจะออกยังไงอะทุกคน ช่วยผมทีว่ามันจะออกยังไง โอ้ ออกไม่ได้เลยอะ แล้วอันนี้จะช่วยเราได้หรือเปล่าอะ อืม อืม ทำยังไงดีอะครับทุกคน คิด คิดก่อน คิดก่อน อ๋อ มันต้องทำแบบนี้ ถึงมันจะเปิด ผมเข้าใจแล้วครับว่ามันเล่นยังไง ก็ ด โอ้ เกือบ เกือบไปรอดเสียแล้ว กระโดด ต้องวิ่งและกระโดดไปด้วย โอเค ทำตัวให้มันเล็กลง แล้วก็ไป let's go ฮึบ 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 โอ้โห ตายอีกแล้วครับทุกคนขณะย่อตัวให้เล็กลงมันไม่ได้เลยอ่ะ โอ้ทุกคน ผมตายอีกแล้วเดี๋ยวก่อนนะ เราก็ทำแบบนี้ได้นี่ โดยไม่ต้องกระโดดอันที่สอง ห้ามเลยนะ เฮ้ย เลย แฮ่ ถูกแล้ว อืม ฮึบ แทน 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 ในที่สุดก็สำเร็จ เฮ้ย โอเค ปีน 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 ทำไมบันไดมันสูงจังเลยเนี่ย โอเค อ๋อ เราต้องไป เฮ้ย เราห้ามตกลาวาใช่ไหมเนี่ย โอ้โห บาร์บี้ บาร์บี้ ตัวจริง ตัวปลอมตั้งใจจะแกล้งเรา เราเหรอ ไม่มีทาง เราต้องหาทางหนีออกจากที่นี่ให้ได้ What? เออ นี่มันปุ่มอะไรอ่ะ ลองกดดูสิ อ๋อ มันเป็นปุ่มแบบนี้นี่เอง เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว โห ข้างล่างเป็นลาวาอย่างร้อนอ่ะ อันนี้ปุ่มอะไร อ๋อ ตรงนั้น นั่นหรอ มัน อ๋อ มันจะไอ้นี่ให้เรานั่นเอง แต่ไม่บอก ตรงนี้มีกระเป๋า โอเค งั้นเราอะ นี่มันรูอะไรอะ อ๋อ ไปดีกว่าทุกคน ผมจะหาทางหนีออกจากที่นี่ยังไงดีเนี่ย เฮ้ย ทำไมมัน ไปเป็นเป็นอย่างเงี้ย ทุกคน ทำไมเป็นอย่างเงี้ย ทุกคนช่วยผมด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ เกิดอะไรขึ้นอะทุกคน ทำไมมันไม่มีที่ให้หนีเลยอะดูดิ โอ้โห ทำไงดีอะทุกคน อ๋อ ให้ ให้ปีนตรงนั้นน่ะเหรอ เข้าใจนะ ปีน ปีน โอ้ ปีนไม่ได้เลยอะ โอ้โห เราตายอีกแล้วอ่ะ เกาะกำแพงไว้ให้ดี อย่าให้หล่น อย่าให้หล่น โอ้โห หล่น ทำไงดีเนี่ย โอ้ ทำไงดีอะทุกคน ทำ ทำยังไงอะ เล่นยังไง โอ้ ไม่นะ no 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 โอ้ โอ้ ทำไงดีอะ ทำไงดีอะทุกคน ทุกคนทำไงอะช่วยคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้หน่อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย พบกัน อี พี สองนะครับ